สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีใหม่แล้วกัน สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ อยู่กับผม นั่นแหละ โอเค เริ่มเกมเลยดีกว่า เรียบร้อย ชะตากรรมที่พี่อ่าน ไม่ดูอะไรทั้งนั้นนะไม่เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจังวะ เฮ้ย อันนี้เริ่มแล้วเหรอ เฮ้ย ไม่กล้าทำอะไรเลย เฮ้ยมันน่ากลัวจังวะ โคตรน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย แทบไม่กล้าขยับเลยอ่ะ ไม่เอากลัว ไปทางไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยกูต้องทำอะไรกูต้องไปทางไหน มันมืดจังวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มืดตึ๊บเลย เฮ้ย นี่ไม่กล้าไปว่ะ เฮ้ยไม่กล้าไปว่ะ โอเคอะจบคลิปไปแค่นี้ดีกว่า บาย ล้อเล่นล้อเล่นมา ต้องเอาจริงละ โอ้โหเพิ่งเห็น เห็นนะเห็นตรงนี้ไหม โอ้ด่านเดียวก็ไม่เกิดที่ไหนเนี่ยที่ใหม่ด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  ไฟกระพริบไฟกระพริบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นั่นไง เฮ้ยมันอยู่แถวนี้ เฮ้ยเอาไงดีวะ เฮ้ยมันกระพริบไม่หยุดเหรอวะ โอ้ โอ้โหยิ่งไม่กล้าเดิน โอ้ โหขนลุกทั้งตัวนะตอนนี้ ละ แย่ละ มันมืดทุกทางเลย มันมืดทุกทางเลย ฝั่งนู้นก็มืดฝั่งนี้ก็มืด โอ้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยตกใจหมด อุ้ย เอ้ย กูเริ่มไม่กล้าขยับอีกแล้วว่ะ โอ้ยไม่กล้าขยับเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรแคลกเมื่อกี้ เตรียมพร้อมมานะ เตรียมพร้อมมานะ ตอนนี้อยู่ปุ่มออก <laughs> นิ้วกูอยู่ปุ่มออกเกมแล้วกูเตรียมพร้อมมานะ มีตัวอะไรวิ่งมากูออกเกมจริงด้วย มึงวิ่งมากูกดออกเกมจริงด้วยเหี้ยกูไม่ลังเลด้วย แล้วกูไม่ลังเลที่จะใช้มันด้วย ปุ่มออกเกมของฉันน่ะ เฮ้ย น่ากลัวจริงเลย ไม่กล้าเดินเลยอะ โอเค เฮ้ยมันมืดทุกทางเลยวะ มืดทุกทางเลย อีก ทางเลย โอเค มืดทุกทางเลย ทุกทางเลย เฮ้ย ตกใจอะไรอ่ะ <laughs> ตกใจอะไรเนี่ย มืดทุกทางเลยอ่ะไปทางไหนอ่ะ ต้องไปฝั่งเนี้ย เอานะ เอานะ กูหลับตาแล้วกูวิ่งนะ ถ้ากูวิ่งคือกูหลับตานะ ไอ้พ่อมึงไอ้สัตว์ พอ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 เลิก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 ที่กูหลับตาเลยอ่ะไอ้เหี้ย